บทที่สิงบประมาณบัตเจตงบประมาณหรือบัตรเจตหมายถึงแผนการดำเนินงานขององค์กรเกี่ยวกับข้อมูลของการใช้ทรัพยากรต่างๆขององค์กรจะจัดทำไว้ล่วงหน้าสำหรับระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้ทุกหน่วยงานใช้แนวทางในการดำเนินงานค่ะความสำคัญของงบประมาณนะคะ งบประมาณจะช่วยในการควบคุมการใช้ทรัพยากรให้เป็นไปตามแบบแผนของกิจการซึ่งจะทำให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นและยังช่วยในเรื่องของการประสานงานและการควบคุมการดำเนินงานขององค์กรจึงทำให้องค์กรนั้นมีประสิทธิผลในการดำเนินงานค่ะประโยชน์ของการจัดทำงบประมาณต่อการบริหารนะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน3ข้อคือ 1. การวางแผน 2. การประสานงานและ 3. การสั่งการการควบคุมและการปรับปรุงการปฏิบัติงานมาดูข้อ1กันนะคะการวางแผนการจัดทํางบประมาณจะเป็นการวางแผนสําหรับการจัดสรรทรัพยากรขององค์กรให้แก่หน่วยงานต่างๆขององค์กรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจํากัด ขององค์กรอย่างสูงสุดนอกจากนั้นนะคะงบประมาณยังเป็นข้อมูลสำหรับการวางแผนงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกด้วยเช่นงบประมาณขายนะคะจะนำไปใช้ในการวางแผนการขายในแต่ละไตรมาสเป็นต้นค่ะข้อ2นะคะการประสานงาน การจัดทำงบประมาณจะทำให้เกิดการประสานงานกันของหน่วยงานภายในองค์กรในหลายๆเรื่องเช่นการรวบรวมข้อมูลการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็นต้นค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะงบประมาณยังช่วยให้บุคคลภายในองค์กรทราบถึงเป้าหมายโดยรวมขององค์กรอีกด้วยค่ะ 3. นะคะการสั่งการควบคุมและการปรับปรุงการปฏิบัติงาน งบประมาณนะคะจะเป็นเครื่องมือที่นํามาใช้ในการสั่งการและควบคุมการปฏิบัติงานที่เกิดขึ้นจริงว่าได้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลตรงตามแผนงบประมาณที่กําหนดไว้หรือไม่อีกทั้งยังช่วยให้เกิดการปรับปรุงประสิทธิภาพและการปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้นได้อีกค่ะขั้นตอนของการจัดทำงบประมาณนะคะจะมีด้วยการแปดขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นนะคะการกำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายขององค์กรในปีงบประมาณนั้นๆ 2. ประมาณการทรัพยากรต่างๆที่องค์กรมีอยู่ 3. ทํทำการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณ 4. มอเาหมายแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำงบประมาณนํานำเสนองบประมาณต่อฝ่ายบริหาร 6. ปรับปรุงงบประมาณของแต่ละหน่วยงานตามผลการพิจารณาของฝ่ายบริหาร 7. นํานำเสนองบประมาณที่ปรับปรุงแล้วอีกครั้งเพื่อขออนุมัติต่อฝ่ายบริหารและ8นะคะเผยแพร่งบประมาณที่ผ่านการอนุมัติจากฝ่ายบริหารให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบค่ะประเภทของงบประมาณนะคะงบประมาณเนี่ยจะมีงบประมาณหลักที่จะต้องจัดทําแบ่งได้เป็น2ประเภทหลักๆดังนี้ค่ะ หนงนะคะงบประมาณดำเนินการเป็นงบประมาณดำเนินงานสําหรับกิจาการอุตสาหกรรมและงบประมาณสําหรับกิจาการซื้อขายสินค้า 2. งบประมาณการเงินเป็นงบประมาณที่แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของสินทรัพย์ต่างๆของกิจาการและแสดงฐานะการเงินของกิจาการตามแผนที่วางไว้ค่ะเรามาดูหนึ่งกันก่อนนะคะงบประมาณดำเนินงานนะคะ1.1 งบประมาณขายค่ะการาคาดคะเนยอดขายที่ฝ่ายตลาดได้นำเสนอฝ่ายบริหารและผ่านความเห็นชอบแล้วงบประมาณขายจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับยอดขายที่กิจการคาดหวังเป็นจํานวนหน่วยและจํานวนเงินซึ่งในการจัดทางบประมาณขายจะเริ่มต้นจากการพยากรณ์ยอดขายของปีงบประมาณนั้นก่อนและหลังจากนั้นจะนำมาพิจารณาร่วมกับผลการปฏิบัติงานจริงที่ผ่านมา เพื่อให้ได้ข้อมูลของยอดขายที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงให้มากที่สุดค่ะตัวอย่างนะคะบริษัทสว่างจำกัดจะทํางบประมาณขายของสินค้า A ที่มีราคาขายหน่วยละ20บาทไว้ดังนี้วิธีการคิดนะคะเราจะมาดูมันมี2สาขาใช่ไหมคะก็คือสาขาที่1และสาขาที่2เราจะลองคำนวณไตรมาสที่1กันนะคะไตรมาสที่1นะคะเราสาขาที่1เรามีทั้งหมด12หน่วย ซึ่งโจทย์ให้มาว่าราคาหน่วยละ20เราก็นำ12ไปคูณ20ค่ะก็จะออกมาเป็น240สาขาที่2มี8หน่วยก็นำไปคูณ20ก็เท่ากับ160จากนั้นนะคะเราจะนำผลรวมของสาขา1และสา,สาขา2นะคะมาบวกกันก็จะเท่ากับราคาของยอดขายนะคะก็คือ400ค่ะซึ่งในใจมาต่อๆไปก็คำนวณเหมือนใจมากที่1เลยค่ะ 1.2นะคะงบประมาณสินค้าคงเหลือเป็นงบประมาณที่แสดงถึงจำนวนของวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ในการผลิตคงเหลือและจำนวนของสินค้าคงเหลือที่กิจการควรจะต้องคงเหลือไว้ขั้นต่ำซึ่งกิจการนะคะจะต้องมีการกําหนดวัตถุดิบและสินค้าคงเหลือไว้อย่างเหมาะสมและสมดุลกันระหว่างจำนวนของยอดขายยอดการผลิตและเงินที่จะต้องลงทุนในวัตถุดิบและสินค้าคงเหลือค่ะ พอถ้าหากสมมติว่าเรากําหนดงบประมาณสินค้าคงเหลือไว้มากเกินไปก็จะทําให้เรารับภาระค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บและเกิดเงินทุนจมของสินค้าคงเหลือนั้นค่ะแต่ถ้าหากเราทํางบประมาณสินค้าคงเหลือไว้ต่ําเกินไปก็จะทําให้มีวัตถุดิบไม่เพียงพอต่อการผลิตซึ่งจะทําให้กิจาการขาดกําไรที่ควรจะได้รับไปค่ะตัวอย่างนะคะ บริษัทสว่างจำกัดจัดทำงบประมาณสินค้าคงเหลือของสินค้า A ด้วยการกำหนดเป็นจำนวนของคงเหลือสูงสุดไว้นะดังนี้ค่ะของคงเหลือต้นงวดน,นะคะจะเหลือวัตถุดิบอยู่2บาทนะคะซึ่งในไตรมาสที่1นนะคะเรามี1หน่วยแล้วก็1ไปคูณ2ก็เท่ากับ2ค่ะสินค้าคงเหลือสำเร็จรูป20บาทนะคะเรามี5หน่วยแล้วก็นำา5ไปคูณ20ก็เท่ากับ100ค่ะ เราก็จะรวมยอดของคงเหลือต้นง่วนนะคะก็คือเอาสองบวก100ก็เท่ากับ102ค่ะของคงเหลือปลายงวนนะคะวัตถุดิบ2บาทเรามีทั้งหมด2หน่วยก็2คูณ2เท่ากับ4ค่ะสินค้าสำเร็จรูป20บาทเรามีอยู่4หน่วยก็4คูณ20เท่ากับ80ค่ะเราก็จะรวมยอดของคงเหลือปลายงวนนะคะคือเอา4บวก80เท่ากับ84ค่ะในไตรมาสต่อๆไปนะคะเราก็คิดวิธีเดียวกันเลยค่ะ 1.3นะคะงบประมาณผลิตงบประมาณผลิตนะคะจะต้องจัดทำให้สอดคล้องกับงบประมาณขายและงบประมาณสินค้าคงเหลือที่กำหนดไว้โดยกิจการนะคะจะต้องกำหนดงบประมาณผลิตเพื่อผลิตสินค้าให้เพียงพอตามยอดขายในงบประมาณขายและผลิตสินค้าให้มีจำนวนคงเหลือเพียงพอตามงบประมาณสินค้าคงเหลือค่ะโดยเราจะคำนวณปริมาณการผลิตหรือปริมาณการซื้อสินค้าได้จากสูตรดังต่อไปนี้ค่ะ ปริมาณผลิตปริมาณสินปริมาณซื้อเท่ากับจำนวนตามงบป,ประมาณขายบวกสินค้าคงเหลือไปนวดและนำมาลบกับสินค้าคงเหลือต้นงวดค่ะตัวอย่างนะคะบริษัทสว่างจำกัดจะทำงบป,ประมาณผลิตของสินค้า A ไว้ดังนี้ค่ะเราดูอดไตรมาที่1นนะคะยอดขายคือ20ค่ะเราต้องนำมาบวกกับสินค้าคงเหลือไปนวดก็คือ4ี่ค่ะยี่บวก4ก็เท่ากับ24นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะนํามาหักกับสินค้าคงเหลือต้นงวดหักก็คือลบออกนะคะก็ยี่สลบหซึ่งก็คือจํานวนหน่วยที่ต้องผลิตทังสิ้นคือ19บค่ะหัวใจนะคะมาจากงบประมาณสินค้าคงเหลือค่ะ1.4นะคะงบประมาณวัตถุดิบการประมาณการการปริมาณของวัตถุดิบที่จะใช้ในการผลิตนั้นจะต้องประมาณให้มีจำนวนเพียงพอที่จะผลิตให้ได้จำนวนตามงบประมาณขาย และมีจำนวนคงเหลือตามที่กำหนดไว้ในงบประมาณสินค้าคงเหลือการจัดทำงบประมาณวัตถุดิบได้นั้นกิจการจะต้องทราบอัตราการใช้วัตถุดิบในการผลิตสินค้าอย่างถูกต้องแม่นยำเพื่อที่จะได้ประมาณจำนวนของวัตถุดิบได้อย่างถูกต้องและแม่นยำที่สุดค่ะงบประมาณวัตถุดิบนะคะจะจัดทำตามขั้นตอนซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1>, 1. นะคะทำการประมาณการปริมาณวัตถุดิบทางตรงที่ต้องใช้ในการผลิตจากสูตรดังต่อไปนี้ปริมาณว uh ัตถุดิบที่ต้องใช้ในการผลิตเท่ากับปริมาณการผลิตสินค้าคูณกับอัตราการใช้วัตถุดิบต่อการผลิตสินค้า1น่หน่วย 2. นะคะเราจะคำนวณหาจำนวนวัตถุดิบที่ต้องการจะซื้อจากสูตรดังนี้ค่ะปริมาณการซื้อวัตถุดิบนะคะเท่ากับปริมาณวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการผลิต บวกวัตถุดิบคงเหลือไปงวดและนำมาลบกับวัตถุดิบคงเหลือต้นงวดค่ะตัวอย่างค่ะบริษัทสว่างจำกัดนะคะทำงบประมาณวัตถุดิบของการผลิตสินค้า AY ดังนี้โดยในการผลิตสินค้า1หน่วยจะมีอัตราการใช้วัตถุดิบเท่ากับ3หน่วย ปริมาณการผลิตสินค้าของเราในไตรมาสที่หนึ่งนะคะเท่ากับสิบเก้าเราจะนำมาคูณกับอัตราการใช้วัตถุดิบต่อหน่วยก็คือสามนะคะสิบเก้าคูณสามเท่ากับห้าสิบเจ็ดค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะนำมาบวกกับวัตถุดิบคงเหลือไปงวดก็คือสองนะคะห้าสิบเจ็ดบวกสองเท่ากับห้าสิบเก้าค่ะและทีนี้นะคะเราจะนำมาหักกับวัตถุดิบคงเหลือต้นงวดก็คือลบออกนะคะก็คือห้าสิบเก้าลบหนึ่งเท่ากับห้าสิบแปดค่ะ 58นะคะคือจำนวนวัตถุดิบทั้งสิ้นค่ะไตรมาสต่อๆไปเราก็จะคำนวณเช่นเดียวกันค่ะ1.5นะคะงบป,ประมาณค่าแรงงานทางตรงค่ะการจัดทํางบประมาณค่าแรงงานทางตรงจะนําข้อมูลมาจากปริมาณการผลิตเช่นเดียวกับเช่นเดียวกันกับงบป,ประมาณวัตถุดิบนะคะเพื่อนําม,มาใช้ในการประมาณจํานวนชั่วโมงของค่าแรงงานที่จะต้องใช้ในการผลิต และประมาณเป็นจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายเป็นค่าแรงงานทางตรงค่ะงบประมาณค่าแรงงานทางตรงนะคะจะจัดทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ประมาณการปริมาณจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงที่ต้องใช้ในการผลิตจากสูตรดังนี้ปริมาณจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงที่ใช้เท,ท่ากับปริมาณสินค้าคูณจำนวนชั่วโมงต่อการผลิตสินค้า1หน่วย 2. เราจะคำนวณเป็นจำนวนเงินของค่าแรงงานทางตรงที่ต้องจ่ายด้วยสูตรดังนี้ค่ะค่าแรงงานทางตรงเท่ากับปริมาณจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงที่ใช้คูณอัตราค่าแรงงานต่อชั่วโมงค่ะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะบริษัทสว่างจำกัดจะทำงบประมาณค่าแรงงานทางตรงของสินค้า A ไว้ดังนี้ โดยกิจาการจะใช้จำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงจำนวน0.2ชั่วโมงต่อการผลิตสินค้าหนึ่งหน่วยและมีอัตราค่าแรงงานทางตรงชั่วโมงละ25บาทวิธีการคิดนะคะเราดูไตรมาสที่1ค่ะปริมาณการผลิตคือ19ใช่ไหมคะเราจะนำมาคูณกับ0.2ก็คืออัตราการใช้แรงงาน19คูณ0.2เท่ากับ3.80ค่ะ แล้วเราก็จะนำมาคูณกับอัตราค่าแรงงานทางตรงต่อชั่วโมงก็คือ25ค่ะ3.80คูณ25เท่ากับ95ค่ะในไตรมาสต,ต่อๆไปแล้วก็คิดเหมือนไตรมาสที่1เลยค่ะ1.6นะคะงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิต ค่าใช้จ่ายในการผลิตประกอบด้วยค่าใช้จ่ายที่หลากหลายประเภทที่แตกต่างกันดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการนำไปเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นจริงการจับทํำงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตมันจะแยกค่าใช้จ่ายการผลิตออกเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่และค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรและยังมีการกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตต่างๆไว้อีกด้วยค่ะ ตัวอย่างนะคะบริษัทสว่างจำกัดมีค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่เดือนละ5,000บาทและมีค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปร1.50บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรงจะจัดทำงบป,ประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตของสินค้า A ได้ดังนี้ค่ะไตรมาสที่1นะคะจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงที่ต้องใช้คือ3.80ค่ะเราจะนำมาคูณกับอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรก็คือ1.50นะคะ ผลคูณก็คือ5.70ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะนำมาบวกกับค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ต่อไตรมาสก,ก็คือ15ค่ะ 5.70+ 15บวกก็เท่ากับ20.70มันคือค่าใช้จ่ายการผลิตทั้งสิ้นค่ะในไตรมาสต่อๆไปก็คิดเหมือนไตรมาสที่1เลยค่ะ1.7งนะคะงบประมาณต้นทุนการผลิตหลังจากทำงบประมาณวัตถุดิบ งบประมาณค่าแรงงานทางตรงและงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตแล้วเราก็จะนำข้อมูลจากงบประมาณทั้ง3มาจัดทำรวมกันเป็นงบประมาณต้นทุนการผลิตค่ะตัวอย่างนะคะบริษัทสว่างจำกัดจัดทำงบประมาณต้นทุนการผลิตของสินค้า A ไว้ดังนี้วัตถุดิบที่ใช้ในไตรมาสท,ที่1คือ114ใช่ไหมคะเราจะนำมาบวกกับค่าแรงงานทางตรง9 5 แล้วเราก็จะนำมาบวกกับค่าใช้จ่ายการผลิต20.7ต้นทุนการผลิตทั้งสิ้นก็คือ229.7 0ค่ะหัวใจนะคะหมายถึงวัตถุดิบที่ใช้คำนวณซึ่งหาได้จากสูตรดังต่อไปนี้ค่ะวัตถุดิบที่ใช้เท่ากับจำนวนของวัตถุดิบที่ต้องใช้วงเล็บจากงบประมาณวัตถุดิบคูณราคาต่อหน่วยวงเล็บจากงบประมาณสินค้าคงเหลือ ดังนั้นนะคะเราจะคำนวณวัตถุดิบที่ต้องใช้ในแต่ละไตรมาสได้ดังนี้ค่ะจำนวนของวัตถุดิบที่ต้องใช้ในไตรมาสที่1น,นะคะ57เใช่ไหมคะเราจะนำมาคูณกับราคาต่อหน่วยก็คือ2 57คูณ2ก็เท่ากับ114ค่ะซึ่งมันคือค่าวัตถุดิบที่ใช้นั่นเองค่ะ1.8นะคะงบประมาณค่าใช้ใจ่ายในการขายและบริหาร งบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารจะแบ่งออกเป็นสส่วนคือ 1. งบประมาณค่าใช้จ่ายในการขาย 2. งบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายในการบริหารค่ะตัวแรกนะคะงบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายหมายถึงการกําหนดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายมักจะกําหนดไปพร้อมกับการวางแผนการขาย โดยจะแยกเป็นค่าใช้ใจ่ายในการขายที่ผันแปรไปตามปริมาณการขายเช่นค่าในหน้าค่าขนส่งสินค้าและเป็นค่าใช้ใจ่ายในการขายที่ไม่ผันแปรตามปริมาณการขายเช่นค่าโฆษณาค่าใช้ใจ่ายในการส่งเสริมการขายเป็นต้นค่ะงบประมาณค่าใช้จ่ายในการบริหารนะคะค่าใช้จ่ายในการบริหารจะเป็นค่าใช้ใจ่ายที่เป็นส่วนสนับสนุนในด้านต่างๆภายในองค์กรเช่น แผนบุคคลแผนกบัญชีและการเงินซึ่งค่าใช้จ่ายในการบริหารมักจะเป็นค่าใช้จ่ายที่คงที่ในช่วงระยะเวลา1และจะสูงขึ้นตามการเจริญเติบตามการเติบโตของกิจการนั่นเองค่ะกิจการนะคะสามารถจะทำงบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายและงบประมาณค่าใช้จ่าย งบประมาณค่าใช้จ่ายในการบริหารรวมกันหรือแยกกันก็ได้ค่ะซึ่งการจะทํางบประมาณแยกจากกาันก็จะช่วยให้กิจการมีข้อมูลที่จะนําไปใช้ควบคุมการปฏิบัติงานจริงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะตัวอย่างนะคะบริษัทสว่างจำกัดจะทำงบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารรวมกันได้ดังนี้5%ของยอดขายค่าใช้จ่ายในการขายคงที่เท่ากับ50,000บาท ต่อไตรมาสและค่าใช้ใจ่ายในการบริหารคงที่เท่ากับ20,000บาทไตรมาสค่ะค่าใช้ใจ่ายในการขายผ่านแปรนะคะคือ20เราจะนำมาบวกกับค่าใช้ใจ่ายในการขายคงที่50และค่าใช้ใจ่ายในการบริหารคงที่20ซึ่งผลรวมของค่าใช้ใจ่ายในการขายและบริหารก็คือ90ค่ะในไตรมาสต่อๆไปก็คิดเหมือนไตรมาสที่1เลยค่ะ หัวใจจากข้อเมื่อกี้นะคะคือค่าใช้ใจ่ายในการขายผ่านแปรค่ะมันคือค่าคอมมิชชั่นซึ่งจะแสดงการคำนวณได้ดังต่อไปนี้ค่ะเราจะนำยอดขายนะคะก็คือ400คูณกับอัตราค่าใช้ใจ่ายคอมมิชชั่นก็คือ5% 400คูณ5%เท่ากับ20ค่ะไปมาสต,ต่อไปก็คิดเหมือนกันเลยนะคะ1.9น,นะคะงบประมาณกับงบกำไรขาดทุนโดยประมาณ การจัดทำงบกำไรขาดทุนโดยประมาณจะนำข้อมูลจากงบประมาณขายงบประมาณสินค้าคงเหลืองบประมาณต้นทุนการผลิตและงบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารมาจัดทำในรูปแบบของงบกำไรขาดทุนตามปกติค่ะตัวอย่างนะคะบริษัทสว่างจำกัดจัดทำงบประมาณจัดทำงบกำไรขาดทุนโดยประมาณโดยใช้ข้อมูลจากงบประมาณขาย งบประมาณสินค้าคงเหลืองบประมาณต้นทุนการผลิตและงบประมาณค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารได้ดังนี้ค่ะเราจะนำไรายได้จากการขายก็คือ1 6 4 0 0 0้านนะคะมาหักต้นทุนขายซึ่งต้นทุนขายเราประกอบไปด้วยสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดก็คือ1 0 0 0 0แสนนะคะบวกกับต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จก็คือ952,700 นำมาบวกกันนะคะก็จะได้1,52700ค่ะและเราก็จะนํามาหาักกับสินค้าสําเร็จรูปไปลงวดก็คือ80,000นะคะก็จะได้เข้าออมาคือ972,700ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนําไรายได้จากการขายก็คือตัวด้านบนนะคะ1,640,000ลบกับ9,700,000เ0 972,700 ก็คือกำไรขาดทุนขั้นต้นนะคะก็คือ6 6 7 3 0หอค่ะแล้วเราก็จะนำมาหาักกับค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารก็คือ3 6 2 0 0 0หนะคะลบกันแล้วก็จะได้กำไรขาดทุนก่อนค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้คือ35,300อค่ะแล้วเราก็จะนำมาหาักกับค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้20เอร์เซนะคะก็คือ6 1 6 6 0บค่ะ เราก็จะได้กำไรขาดทุนสุทธินะคะก็คือ244240นั่นเองค่ะ2นะคะมาดูงบประมาณการเงินกันค่ะ 2. 1น,นะคะงบประมาณเงินลงทุนงบประมาณเงินลงทุนนะคะจะเป็นงบประมาณที่แสดงถึงการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรที่กิจการจะใช้ในการดำเนินง,งานในอนาคตซึ่งจะแสดงรายละเอียดว่ากิจการต้องการสินทรัพย์อะไรบ้าง และต้องการใช้เงินลงทุนจำนวนเท่าใดจากแหล่งใดและถ้าหากต้องมีการกู้ยืมจะมีการจ่ายชำระนี้อย่างไรเพื่อใช้เป็นข้อมูลสำหรับการเตรียมเงินทุนให้เพียงพอและทันเวลาที่จะใช้ค่ะตัวอย่างนะคะบริษัทสว่างจำกัดจะทำประมาณเงินลงทุนสำหรับการลงทุนในเครื่องจักรใหม่มูลค่า1ล้านแสนบาทที่จะต้องใช้งานในไตรมาสที่3ของปี 25xx ไว้ดังนี้ค่ะ เครื่องจักรนะคะไตรมาสที่3เราใช้ไป1น0่ใช่ไหมคะยอดรวมก็คือ1,2 0่ค่ะเงินสดที่ต้องการน,นะคะไตรมาสที่1คือ400ไตรมาสที่2คือ400ไตรมาสที่3าคือ400ดังนั้นเรารวมก็คือ1,200เหมือนกันค่ะ2.2นะคะ, 2. 2ะ,คะงบประมาณเงินสดงบประมาณเงินสดนะคะจะเป็นงบประมาณที่แสดงเกี่ยวกับการรับและจ่ายเงินสดในอนาคต ซึ่งจะทำให้กิจการมั่นใจได้ว่าจะมีเงินสดเพียงพอในการดำเนินง,งานและการชำระหนี้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตโดยไม่ขาดสภาพคลองข้อมูลในการจัดทำงบป,ประมาณเงินสดจะนํามาจากข้อมูลของรายได้และค่าใช้ใจ่ายที่มีผลกระทบต่อเงินสดเท่านั้นซึ่งจะแบ่งออกเป็นข้อมูลของเงินสดรับและเงินสดจ่ายค่ะ ข้อมูลของเงินสดรับนะคะข้อมูลของเงินสดรับส่วนใหญ่ของกิจการจะมาจากข้อมูลเกี่ยวกับรายได้หลักของกิจการคือข้อมูลการขายสินค้าหรือการให้บริการเงื่อนไขการขายและระยะเวลาเก็บหนี้รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเงินสดรับจากรายได้อื่นด้วยค่ะข้อมูลของเงินสดจ่ายนะคะข้อมูลเกี่ยวกับเงินสดจ่ายจะเก็บข้อมูลจากการซื้อสินค้าหรือวัตถุดิบที่จะนํามาผลิต การจ่ายค่าแรงงานการจ่ายค่าใช้จ่ายในการดําเนินงานการจ่ายชําระหนี้รวมถึงการจ่ายซื้อสินทรัพย์ต่างๆที่จะนํามาใช้ในการดําเนินงานโดยจะนํามาเฉพาะข้อมูลในส่วนที่ต้องจ่ายเป็นเงินสดจริงเท่านั้นข้อมูลที่ไม่ได้มีการจ่ายเงินสด mm. เช่นค่าเสื่อมราคานี่สงสัยจะศู์จะไม่นํามาแสดงในงบประมาณเงินสดค่ะนี่เป็นตัวอย่างของบริษัทสว่างนะคะ 2.3ค่ะงบแสดงฐานะการเงินโดยประมาณงบแสดงฐานะการเงินโดยประมาณนะคะจะเป็นงบที่แสดงถึงฐานะการเงินของกิจการในอนาคตโดยประมาณการจากสถานะการเงินหน้าวันต้นงวดรวมกับผลการดําเนินงานจากงบกําไรขาดทุนโดยประมาณและประมาณการเปลี่ยนแปลงในสินทรัพย์และหนี้สินต่างๆค่ะตัวอย่างนะคะ บริษัทสว่างจำกัดจะทำงบแสดงฐานะการเงินโดยประมาณณวันที่31ธันวาคม 25xx ดังนี้โดยข้อมูลส่วนที่ไม่ได้มีการอ้างอิงจากงบประมาณหรือตารางที่จะทำไว้ก่อนหน้าน,นี้จะเป็นข้อมูลที่สมมุติขึ้นเพิ่มเติมเพื่อให้การจัดทำงบแสดงฐานะการเงินโดยประมาณสมบูรณ์ค่ะงบแสดงฐานะการเงินโดยประมาณนะคะเราจะ หาสินทรัพย์ก่อนนะคะสินทรัพย์ของเราสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะก็คือเงินสดและรายการเปรียบและรายการเทียบเท่าเงินสดค่ะก็คือ3,158.70ค่ะลูกหนี้การค้าและลูกหนี้อื่นคือ72และสินค้าคงเหลือคือ88เราจะนำา3ตัวนี้มาบวกกันค่ะซึ่งผลรวมสินทรัพย์หมุนเวียนก็เท่ากับ3 3 1 8 7 0ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราหาหมุนเวียนไปแล้วเราจะหา,หาสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนต่อค่ะซึ่งได้แก่เงินลงทุนระยะยาวอื่นก็คือ495ค่ะเราจะนํามาบวกกับที่ดินอาคารและอุปกรณ์ก็คือ1,152หลังจากนั้นนะคะเราได้ผลรวมของสินทรัพย์หมุนเวียนและไม่หมุนเวียนแล้วนะคะเราจะมาหาผลรวมของสินทรัพย์ทั้งหมดค่ะเราก็จะนำ3,318.70